ปลานิลทองไอ้ที่ใบสวยๆนี่พี่ใช้ตัวตัวไหนพี่นี่
สูตรเก้าเก้าครับ
นี่ไอ้ ตตองเก้าใช่ไหม
ตองเก้าเร่งเร่งใบขยายต้น
เร่งใบขยายต้นโอ้โหต้นต้นดูสิครับใบ
ดูผมจะชี้ให้ดู
ใบหนามากเลยนะพี่เนาะ
หนาครับหนา
อืม
ผมชี้ให้ดูมันแตก กิ่งแตกขนาดนี้โคนแตกขนาดนี้เลยนะ
อืม
มันแตกแบบแตกขยายอะ
ตองเก้าไหม
แตกเป็นแผลอะ
แตกเป็นแผลโอ้โห
<laughs> แต่ว่าต้นไหนอะ
พี่ใช้ตองเก้านะพี่ผมถามพี่หน่อยพี่ว่าพี่อัตราการใช้ต่อต้นเท่าไหร่พี่
ผมก็อย่างต้นใหญ่งี้ผมก็ใส่โลกว่า
โลกว่า
ครับ
โลครึ่งถึงสองโล
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้เนาะใส่ทุกทุกกี่วันพี่
ครับต้น ผมใส่ทุกประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันใส่ครั้ง
สิบห้าวันใส่ครั้ง
อืม
มาดู มันที่มันขยายแตกนะ
โอ้โหใบอันนี้ตองเก้าใช่ไหม
ตองเก้าครับเนี่ย
ใช้สูตรเดียวใช่ไหมพี่
สูตรเดียวครับผมสูตรเดียวเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อ๋อขยายแตกเลยเนาะ
คิดว่าเป็นแผลป่ะเนี่ย
อ๋อดูดูสิครับ
ดูดิ
โอ้โหอันนี้สูตรตองเก้านะครับพี่เนาะ
ตองเก้านะมันขยายนะ
นี่ขยายนะพี่เนาะ มันขยายเปลือกใช่ไหมพี่
เนี่ยมันขยาย
เนี่ยขยายเปลือกเออ
จะคิดว่าเป็นโรคผมตอนแรกผมว่าเป็นโรคไม่ใช่ไปดูอีกต้นนึง
เป็นโรคแต่ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่อีกต้นนึงก็แตกตั้งโคนนี่ขึ้นมาเลย
อ๋อ
เป็นหลายต้นเป็นหลายต้นรู้สึกว่ามันขยาย
ขยายดีนะพี่เนาะ
ขยายดี
อืมมันมันจะสร้างตัวเซลล์ใหม่ใช่ไหม
มันเหมือนกับ อาหารมันเยอะจัดแล้วมันมันมันโตไม่ทันคือมันขยายจนแตกอะ
อาหาร อืมขยายจนแตก
ใช่มันมันกินเยอะ
อืม
ผมยังว่ามันกินเยอะไปหน่อย
อืมเป็นไงพี่สุดรู้รู้สึกว่ารู้สึกดีไหม
ดีนะผมว่าดีนะ
ดีดีเนาะ
ดีครับ
อืม
ต้นกิ่งใหญ่ขยายดีครับมัน
ครับ
มันไม่ค่อย ไม่ค่อยแกรนไม่ค่อยอะไรอะไปดี
อืม ต้นไม่โทรมนะพี่เนาะ
ไม่โทรมครับไม่โทรม
ปุ๋ยปลานิลทองส่งฟรีถึงบ้าน กระสอบเดียวก็ส่ง